ธรรมดาก็อกหักอะไรอย่างเงี้ย
โอ้
ใช่ไหมมันก็ผมว่าทุกคนก็เป็นแหละอยู่ในช่วงวัยตอนนั้นอาจจะยังวัยรุ่นอยู่อะไรอย่างเงี้ยก็อยากจะ เรียกว่า relax แล้วกัน
เออ
เจอเพื่อนฝูงอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
อ่ะพี่ท็อปขออนุญาตอัปเดต ที่ไปออกรายการหนึ่งแล้วไปเขาพูดถึงว่าแบบใช้ธรรมะเข้าช่วยครับ
ครับ
นั้นทำไมถึงตั้งใจแบบอยากจะเอาเรื่องนี้แบบ
ผมว่าคือจริงๆแล้วอ่ะ มันขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลเนาะสำหรับตัวผมเองอ่ะผมก็รู้สึกว่าบ้านเราอ่ะเป็นบ้านที่ทำบุญอยู่แล้วเข้าวัดเป็นประจำอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็บวชแล้วแล้วเราก็เหมือนจริงๆแล้วเราก็มีเหมือนอยู่กับธรรมะมาตลอดอยู่แล้วเพียงแต่ว่าโอเคปัญหาในชีวิตหลายๆอย่างเนี่ย เวลาเรามันผ่านเข้ามาเนี่ยเราก็อาจจะทดลองหาทางออกหาทางแก้ ในแต่ละวิธีอะไรเงี้ยแต่ว่าสำหรับผมที่ work สุดก็คือการใช้ธรรมะเข้ามาช่วย
ครับ
ในการ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำสมาธิการสวดมนต์หรือแม้กระทั่งฟังธรรมะอะไรเงี้ยครับผมรู้สึกว่า มันช่วยให้ผมอ่ะผ่าน ปัญหาหรือว่าสถานการณ์หลายๆอย่างที่มันยากลำบากในชีวิตไปได้
เรียกว่าทุกครั้งที่มีปัญหาคุณพี่ท็อปก็จะใช้ธรรมะในการแบบตัวช่วยตลอดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
อืมอืม
ขออนุญาตย้อนถามทำไมถึงต้องแบบ ถึงแบบว่ามันเกิดเรื่องเครียดอะไรขึ้นถึงว่าต้องใช้เรื่องสุราถึงแบบว่าเป็นแบบถึงติดขนาด
ก็ธรรมดาก็อกหักอะไรอย่างเงี้ย
โอ้
ใช่ไหมมันก็ผมว่าทุกคนก็เป็นแหละทุกคนก็ต้องเคยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
เราก็เป็นอยู่ในช่วงวัยตอนนั้นอาจจะยังวัยรุ่นอยู่อะไรอย่างเงี้ยก็อยากจะ เรียกว่า relax แล้วกัน
เออ
เจอเพื่อนฝูงอะไรเงี้ยใช่ไหมก็ไป hang out กันก็เป็นเรื่องธรรมดาธรรมชาติเพียงแต่ว่ามันไม่ได้แก้ไขในส่วนลึกของความรู้สึกของเรามากกว่า
เออ
ครับ
แต่มันก็ช่วยทำให้เรานอนหลับสบายหรืออะไรยังไงไหม
ใช่ก็เหมือนแบบให้แบบเอ้ยหลับง่ายขึ้นอะไรอย่างเงี้ยหรือจริงๆแล้วอาจจะไม่ได้หลับหรอกแต่เพียงแต่ว่าให้มันผ่านไปให้มันผ่าน
เออ เออ เออ
อืม
ช่วงเวลาที่ยากลำบากสำหรับเราไปให้ได้อะไรอย่างเงี้ยฮะ
พี่ท็อปคืออกหักนี่เข้าสังคมปาร์ตี้บ่อยเลยเหรอ
ก็ไม่ขนาดนั้นคือเราก็ทำงานปกติได้อย่าเข้าใจว่าผมได้กินทุกวันเลยไม่ใช่นะคือเราก็ทำงานแต่เพียงแต่ว่าโอเควันหยุดวันที่เรามีเวลาว่างอะไรเงี้ยเราก็เอ้ยไอ้เพื่อนอยู่ไหนเดี๋ยวไปกันอะไรเงี้ยผมว่าจริงๆมันก็เป็นเรื่องปกติแหละเพียงแต่ว่าสำหรับตัวเราเองอ่ะเรารู้สึกว่า
อืม เออ เออเออเออ เออ อืม
ทำไมถ้ามันดีจริงนะทำไมเราไม่ดีขึ้นอ่ะ
ก็เลยเป็น6 เดือนที่
ใช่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 ก็สนุกดีก็สนุกดี
โหนานอยู่ ครึ่งปีเลยนะพี่พอดีมีก่อนหน้านี้มีใครเตือนหรือแบบมีใครให้สติเราบ้างไหม
ใช่ ไม่มีคืออย่างนี้ผมมากินแต่ว่าผมไม่ได้แบบว่าโอ้
เสียงานอะไรอย่างเงี้ยไม่เสียเออ
ยเละเทะเสีย งานไม่ใช่ว่าแบบกลับบ้านไม่ได้ไม่ใช่นะเราก็คือไปกินแล้วเราก็กลับบ้านได้ปกติ
อืม
ดูแลตัวเองได้ปกติ
ไม่ได้แบบดูแลตัวเองไม่ได้แบบโอ้ทิ้งตัวอะไรเงี้ยไม่ใช่นะเพียงแต่ว่าเราอยากแบบเหมือนโอเคเจอเพื่อนดีกว่าจะได้ไม่ต้องมาคิดเรื่องนี้จะได้ไม่ต้องมาคิดเรื่องปัญหาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ให้มันแบบมันผ่านไป
เออ
แต่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็ไม่ได้ดีขึ้นอะไรเงี้ย
อืม
คือไม่ใช่ว่าไม่ดีขึ้นเลยเพียงแต่ว่ามันก็ยังมี moment แบบความ ความรู้สึกที่อาจจะแบบ มันแย่อยู่หรืออะไรอย่างเงี้ยฮะ ก็เลยค้นพบว่าเอ้ยอันนี้ไม่ work
มีแบบเขาแบบปรึกษาคุณหมอบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ยไม่มีเลยเหรอ
ไม่มีเลยไม่มีเลยไม่มีเลย
อ๋อมันเออ
มันไม่ได้รุนแรงขนาดนั้นนะ <laughs> ชี้แจงมันไม่รุนแรงขนาดนั้นผมว่าทุก
<chuckles>
เออ
คนเป็นทุกคนเป็น
เออ
นี่ก็เป็น
ใช่
ปาร์ตี้
<laughs>
ไหม
ทุกอาทิตย์
ทุกคนเป็นผมว่าทุกคนเป็นมันเป็นเรื่องที่แบบ
เออ
ที่พูดไปเพราะว่ามัน relate กับทุกคนได้แล้วก็เ
เออเออ
อืม
ผื่อใครที่สนใจอะไรอย่างเงี้ยอยากจะลองหาทางออกใหม่ๆดูอยากลองวิธีใหม่ๆผมว่าแต่ละคนคงมี
เออ
choice ในแบบของตัวเองไม่เหมือนกันน่ะในการที่จะผ่านเรื่องราวไปให้ได้อะไรเงี้ย
อืม
เออ
บางคนก็อาจจะไม่ต้องพึ่งธรรมะบางคนอาจจะไปอะไรดีอ่ะไปออกกำลังกายไปวิ่งไปเที่ยวเมืองนอก
นี่แหละ
ไป
อืม
ถ้ามีคนเข้าใจผิดพี่เยอะไหมว่าเราติดเหล้าหนัก6
หาอะไร relax
เดือนอะไรถึง
ไม่มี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 ใครรู้เลยเนี่ยถ้า
อืม
อืม
ขนาดนั้นก็ทุกคนก็ต้องรู้กันแล้วไง
เออ
เออ
ใช่ไหมมันไม่ใช่คือแต่ว่าเรารู้สึกว่ามันเป็น อุทาหรณ์ละกันกับชีวิตเราแล้วผมรู้สึกว่ามันอาจจะเป็นประโยชน์กับหลายๆคนที่เผชิญความยากลำบากอยู่ในตอนนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม แล้วอะไรที่ทำให้เราแบบ move ออกจากตรงนั้นออกมาได้ครับพี่ท็อป
ก็ธรรมะเนี่ยครับ
แล้วใครเป็นคนจุดให้เราเอออยากไปแบบ
อืม
ไม่คือผมเป็นคนนั่งสมาธิอยู่แล้ว
อ๋อ
อืม
แต่ว่าอาจจะไม่ได้นั่งทุกวันขนาดนั้นก่อนหน้านี้อะไรเงี้ยนะครับ
อืม
ก็เลยพอเอ้ยมันไม่ work เราก็เลยนึกไปวัดอะไรเงี้ยผมไปวัดไป ถวายสังฆทานอะไรเงี้ยก็เจอกับหลวงตาหลวงตาคือเราสนิทอยู่แล้วอะไรเงี้ย
อืม
ก็คุยพูดคุยกันหลวงตาท่านก็คงแบบเห็นหน้าเราแบบเศร้าๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็ท่านก็แบบให้ธรรมะกับเรา เราก็เลยรู้สึกว่า ว่ะอย่างเงี้ยตอนที่เราบวชเนี่ยเราก็สวดมนต์นั่งสมาธิประจำเดี๋ยวเราลองมาทำดูไหมมันเป็นสิ่งที่เราหลงลืมไปเราไม่ได้ทำเราทำบ้างแค่แบบตอนทำงานอะไรเงี้ย
อืม
ก็กลับมาก็สวดมนต์นั่งสมาธิแทนที่จะเอาเวลาไปเที่ยวก็เอามาทำอย่างนี้แทนอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าใจมันเบาลงนะมันไม่ได้แบบมาแบบโอ้ดราม่าหรือคิดฟุ้งเฟ้ออะไรขนาดนั้นแล้วมันก็สามารถแยกแยะประเด็น
อืม
ได้
อืม
ทำให้เราแบบ move on ได้เร็วขึ้นอะไรเงี้ยครับ
แต่ก็ยังสังสรรค์เหมือนเดิมไหมครับหรือว่าเลิกไปเลยหรือว่า
ก็ยังดื่มบ้างครับหมายถึงว่าก็เพื่อนไปนัดไป
เออ
hang out ก็ไปบ้างครับแต่ก็
อืม
อืม
ไม่ได้เยอะเท่าเดิมครับ
อืม
แต่เพื่อนก็ไม่ได้โกรธที่เราไม่ได้มีเวลาให้เขาเหมือนเมื่อก่อน
อ๋อเพื่อนหนักเลยครับตอนนี้เพื่อนก็คือแต่งงานมีลูกอะไรไปกัน
<chuckles> เออ
อ๋อ
หมดแล้ว
อืม
ใช่
เราก็ต้องหาแล้วนะครับพี่ท็อป
โอ้ยไม่เป็นไรครับ
<laughs> ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
ผมว่าผมสบายดี
คือตอนนี้คือสนุกกับชีวิตโสดคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยเหรอชิล
<laughs> มันก็ชิลดีอ่ะผมก็รู้สึกว่าผมก็ได้มีเวลากับตัวเองกับงานด้วยอะไรเงี้ยนะครับไม่ได้มาโฟกัสเรื่องนี้เป็นหลักดีกว่า
อืม
อะไรเงี้ย
ถึงขั้นกลัวความรักไหมคะ
กลัวไหมอ่ะ
อืม
บางคนก็ถามผมนะผมก็ไม่เคยถามตัวเองเหมือนกันว่ากลัวหรือเปล่าแต่ผมรู้สึกว่า
อืม
เวลาเราอยู่แบบเนี้ยใจเรามันก็สบายดีนะมันก็ไม่ได้มีความเครียดไม่ต้องกังวลหรือไม่ต้องอะไรมากอะไรอย่างเงี้ยผมก็รู้สึกว่า
อืม
เอออย่างเงี้ยเฮ้ยเราก็ happy happy ดีไม่เห็นเป็นไรเลยเดี๋ยวมันจะมามันก็มาเองไม่ต้องแบบ
แล้วมันมาบ้างไหมอะแบบอยากมีสาวๆมาทำความรู้จักไม่มีเลยเหรอ
ไม่ต้องแบบ ก็มีแต่คนถามอย่างเงี้ยนะครับ
<chuckles>
เออผมไม่ได้เอาจริงๆนะไม่ได้สนใจ
เหมือนพี่ท็อปปิดเลยอะพอแบบได้
ไม่ได้
เออ
ธรรมะแล้วก็แบบมันปิดเลยแบบ
ปิด เออไม่รู้เหมือนกันไม่รู้เหมือนกันไม่ได้คิดด้วยว่าแบบจะต้องปิดหรือจะต้องเปิดหรือจะต้องอะไรอะไรอย่างเงี้ยเราเข้าใจมันมากขึ้นมากกว่า
ไม่สนเออไม่ อืม
ในเรื่องของความรักอะไรเงี้ย
มันเข็ดเหรอครับหรือยังไงความรักเก่าๆอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้เข็ดนะผมว่าจริงๆทุกความรักมันก็ ให้สิ่งดีๆกับเราหมดทุกอย่างถ้ามองมันให้เป็นนะเออมันแน่นอนแหละมีความรักก็ย่อมมีความสุขเป็นเรื่องธรรมดาใช่เปล่าคุณจะมาบอกว่าโอ๊ยผมมีความรักแล้วมีความสุขจังเลยอะไรอย่างเงี้ยโอ้โฮ
อืม <chuckles> แต่ตอนนี้แค่ยังไม่พร้อมใช่ไหมพี่ท็อป
ก็ไม่เชิงไม่พร้อมนะผมเฉยๆอะเออผม
อืม
เพื่อนๆไม่แนะนำเลยเหรอ
เฉยๆเพื่อนๆก็คงไม่ค่อยกล้าแนะนำอะไรเท่าไร
อืมเพราะว่ามันขึ้นอยู่กับเราที่ตัดสินใจเอง
เออ ใช่พอเราโตแล้วด้วยแหละเราก็คงแบบเหมือนความรักในวัยโตอะมันก็คงไม่ได้เหมือนตอนเด็กๆที่จะแบบ เฮ้ยอยู่ไป hang out อยู่ไปเจอแบบเพื่อนๆแล้วก็เฮ้ยมาคุยกันอะไรเงี้ยผมว่ามันก็คงไม่ใช่อะเราเปลี่ยนไปอะเออมันโตขึ้นอะ
เปลี่ยนไปในทางที่เออ
เออเราโตขึ้นอะ
แต่ดูเหมือนปลงนะ
เออผมปลงบางอย่าง
เออ
<chuckles> ปลงบางอย่างอะไรอย่างเงี้ย
นะ ปลงบางอย่าง
แต่ว่าก็ดีขึ้นชีวิตราบรื่นขึ้นได้อยู่คนเดียวสบายใช้ชีวิตคนเดียวสบาย
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
อืม
อืม
ก็มีเวลาให้ สวดมนต์นั่งสมาธิมากขึ้นให้ครอบครัวมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อ่ะ
ก็ดี